สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ ขั้นตอนการเช็คเครดิตบูโร สำหรับลูกค้าที่อยากจะออกรถนะคะ สามารถเช็คบูโรได้ที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ เข้าแอปพลิเคชันได้เลยเนาะเข้ามาที่การบริการนะคะ อันนี้หน้าหลักเข้ามาที่การบริการแล้วก็ตรวจเช็คเครดิตบูโร ตรงนี้นะคะก็จะเป็น แจ้งนะคะว่าจะให้ส่งอีเมลหรือว่าไปรษณีย์อีเมล3วันทำการไปรษณีย์7วัน เช็คเครดิตบูโรเนี่ยจะเสีย150 บาทนะคะ แล้วก็รายงานข้อมูลเครดิตคะแนน1ฉบับ200 บาทนะคะ หรือว่า อันนี้จะให้ส่งตามที่อยู่ทะเบียนบ้านก็ได้นะคะ แล้วก็มันจะมีเขียนบันทึกช่วยจำถ้าเกิดให้ส่งอย่างเร็วนี่ก็คือส่งเข้าอีเมลไปรษณีย์7วัน อีเมล3วัน นี่ค่ะ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลย แล้วเราก็กดยืนยัน โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมไปติดตามที่ช่อง Channel YouTube สายทิพย์ศรีมหาโพธิ์ด้วยนะคะ ในนั้นจะมีสาระดีๆเกี่ยวกับรถยนต์ซูซูกินะคะ และอย่าลืมดูคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ